นิทานเรื่องหมาป่ากับม้า การครั้งหนึ่งนานมาแล้วหมาป่าตัวหนึ่งเดินผ่านทุ่งนาและพบข้าวสาลีที่นั่นแต่หมาป่าเดินผ่านมันเพราะหมาป่าไม่กินข้าวสาลีไม่นานหมาป่าก็วิ่งเข้าไปหาม้าหมาป่าพาม้าไปที่ทุ่งนานั้นหมาป่าพูดดูสิฉันเป็นคนที่พบข้าวสาลีนี้แต่ไม่ได้กินเองและยังเก็บทั้งหมดนี้ไว้ให้เธอฉันชอบที่จะได้ยินเธอเคี้ยวแล้วม้าก็พูดว่าฮ่าฮ่าถ้าหมาป่ากินข้าวสาลีได้ฉันแน่ใจว่าเธอจะไม่พูดว่าเธอชอบเสียงฉันเคี้ยวไปกว่าการที่เธออิ่มท้อง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้คนเลวจะแสร้งทำเป็นว่าเป็นคนดีแต่ผู้คนก็ไม่ไว้ใจเขานิทานเรื่องหมาป่ากับม้า การครั้งหนึ่งนานมาแล้วหมาป่าตัวหนึ่งเดินผ่านทุ่งนาและพบข้าวสาลีที่นั่นแต่หมาป่าเดินผ่านมันเพราะหมาป่าไม่กินข้าวสาลีไม่นานหมาป่าก็วิ่งเข้าไปหาม้าหมาป่าพาม้าไปที่ทุ่งนานั้นหมาป่าพูดดูสิฉันเป็นคนที่พบข้าวสาลีนี้แต่ไม่ได้กินเองและยังเก็บทั้งหมดนี้ไว้ให้เธอฉันชอบที่จะได้ยินเธอเคี้ยวแล้วม้าก็พูดว่าฮ่าฮ่าถ้าหมาป่ากินข้าวสาลีได้ฉันแน่ใจว่าเธอจะไม่พูดว่าเธอชอบเสียงฉันเคี้ยวไปกว่าการที่เธออิ่มท้อง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้คนเลวจะแสร้งทำเป็นว่าเป็นคนดีแต่ผู้คนก็ไม่ไว้ใจเขานิทานเรื่องหมาป่ากับม้า การครั้งหนึ่งนานมาแล้วหมาป่าตัวหนึ่งเดินผ่านทุ่งนาและพบข้าวสาลีที่นั่นแต่หมาป่าเดินผ่านมันเพราะหมาป่าไม่กินข้าวสาลีไม่นานหมาป่าก็วิ่งเข้าไปหาม้าหมาป่าพาม้าไปที่ทุ่งนานั้นหมาป่าพูดดูสิฉันเป็นคนที่พบข้าวสาลีนี้แต่ไม่ได้กินเองและยังเก็บทั้งหมดนี้ไว้ให้เธอฉันชอบที่จะได้ยินเธอเคี้ยวแล้วม้าก็พูดว่าฮ่าฮ่าถ้าหมาป่ากินข้าวสาลีได้ฉันแน่ใจว่าเธอจะไม่พูดว่าเธอชอบเสียงฉันเคี้ยวไปกว่าการที่เธออิ่มท้อง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้คนเลวจะแสร้งทำเป็นว่าเป็นคนดีแต่ผู้คนก็ไม่ไว้ใจเขานิทานเรื่องหมาป่ากับม้า การครั้งหนึ่งนานมาแล้วหมาป่าตัวหนึ่งเดินผ่านทุ่งนาและพบข้าวสาลีที่นั่นแต่หมาป่าเดินผ่านมันเพราะหมาป่าไม่กินข้าวสาลีไม่นานหมาป่าก็วิ่งเข้าไปหาม้าหมาป่าพาม้าไปที่ทุ่งนานั้นหมาป่าพูดดูสิฉันเป็นคนที่พบข้าวสาลีนี้แต่ไม่ได้กินเองและยังเก็บทั้งหมดนี้ไว้ให้เธอฉันชอบที่จะได้ยินเธอเคี้ยวแล้วม้าก็พูดว่าฮ่าฮ่าถ้าหมาป่ากินข้าวสาลีได้ฉันแน่ใจว่าเธอจะไม่พูดว่าเธอชอบเสียงฉันเคี้ยวไปกว่าการที่เธออิ่มท้อง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้คนเลวจะแสร้งทำเป็นว่าเป็นคนดี แต่ผู้คนก็ไม่ไว้ใจเขา